วันนี้พี่ก็จะฟาร์ม Easter Egg Event ใน map Toilet Tower Defense โดยตัวที่พี่จะใช้ฟาร์มวันนี้นั่นก็คือ Toxic Upgrade Titan Cameraman เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่หลายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Stormgate Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ 100%มาผมอันดับแรกเราก็เข้าไปใน map เลยแล้วกันนะครับผมมาหลังจากที่เราเข้ามาใน map แล้วพี่ก็จะวางตัวฟาร์มเงินก่อนนะครับผมนี่วางไปก่อนนะครับผม Santa TV Man นะครับผมวางไปก่อน1ตัว นี่ก็คือตัวที่พี่จะใช้นะครับผมตัวต้นเกมก็เป็น Large Cameraman นะครับผมตัวฟาร์มก็จะเป็น Santa TV Man แล้วก็ Large Bunny Man นั่นเองนะส่วนตัวพระเอกของเราก็จะเป็น Toxic Upgrade Titan Cameraman นั่นเองนะครับผมโดย map นี้พี่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับก็จะมีน้องๆ FC ที่เอาตัวมาให้พี่นั่นเองนะพี่ก็ขอบคุณมากนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาน้องๆที่ส่งตัวละครมาให้พี่นั่นเองนะครับผมมาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมตัวแรกพี่ก็จะวาง Large Cameraman ก่อนนะครับผม ก็ damage ก็จะอยู่ที่ 50 damage นะครับผมระยะ 12 แล้วก็ cooldown 0.5 นั่นเองนะก็ยิงรัวพอใช้ได้นะครับผม พอวางเสร็จปุ๊บพี่ก็วางซานต้าต่อเลยนะครับ วางดักไปอีกตัวหนึ่งนะเพื่อไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับผมยิงไป น่าจะไหวนะตอนนี้น่าจะไหวโอเคนะครับผม หลังจากที่เราวางเสร็จแล้วเราก็หาตัวฟาร์มเงินเพิ่มนะครับ วางให้ครบนะตัวฟาร์มเงิน3ตัว นะครับผมวางไปเลย นะถ้าเราไหวเราก็อัปเกรดตัวฟาร์มเงินเรานะครับผมแต่ถ้าไม่ไหวเราก็หาตัวที่มาตั้งเพิ่มนะครับผมเหมือนตอนนี้เราจะไม่ไหวนะพี่ขออนุญาตใส่ตัว Rush Bunny Man เพิ่มเข้ามาอีก1ตัวนะครับผมตั้งไปเลยมันจะตั้งห่างเกินไปหรือเปล่าตัวนี้ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับผมรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยหาที่วางก่อน วางตรงไหนดีเอาวางตรงนี้แล้วกันนะครับผมโอเค เหมือนจะโดนเยอะอยู่นะ ตัวแรกที่พี่วางไม่อันนี้เท่าไหร่วะ แต่ว่าน่าจะไหวแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็วางเพิ่มขึ้นมาแล้วครับผมพี่ขออนุญาตอัปเกรดตัวซานต้าของพี่แล้วกันนะ อัพตัวฟาร์มเงินเข้ามาครับผมตัว Last Bunny Man ก็จะมี damage อยู่ที่100นะครับผมระยะ15แล้วก็ cooldown 1วินั่นเองนะ ก็ damage แรงใช้ได้นะครับผมถือว่าเป็นตัวที่ช่วยได้ดีนะครับผม อัปเกรดไปครับผมตัว Santa TV Man ของเราตัวฟาร์มเงินก็พยายามอัพให้เต็มนะครับผม รู้สึกว่าจะไม่ไหวหรือเปล่านี่เฮ้ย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  เฮ้ยมันเลือดเยอะจังอ่ะ อันนี้คือตัวบอสนะครับผม wave ที่7เอ้าหลุดนะหลุดไป แต่ไม่เป็นไรดูว่ามันจะผ่านตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้พี่ตั้งห่างเกินไปว่ะ น่าจะต้องได้ขายทิ้งแล้วก็ตั้งใหม่นะครับผม เฮ้ยเอาหลุดไหมนี่ โอ้โหพลาดแล้ว พี่ขออนุญาตขายตัวเมื่อกี้นะ แล้วก็ตั้งใหม่นะครับผม โอ้เมื่อกี้ปล่อยหลุดไปตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรครับผมพี่ขออนุญาตตั้งตัวนี้ใหม่ มาดูว่าตอนนี้มันจะไหวไหมขออนุญาต skip ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าพี่ต้องการตังค์นะครับผมเอาตังค์มาอัปเกรดนะครับผม น่าจะไหวนะพี่ก็เลยอัพตัวฟาร์มตังก่อนนะครับผม เรียบร้อยครับผมฟาร์มขึ้นมาแล้ว ไหวนะเนี่ยน่าจะไหวนะครับผมตัว Rush Bunny Man damage 1,000 อ่ะพี่ว่าใช้ได้เลยนะครับผม damage 1,000 แล้วก็ cooldown 1วินั่นเอง มา ก็มาเรื่อยๆครับผมตัวถัดไปพี่น่าจะตั้งตัว Titan Toxic Upgrade แล้วนะ โอเคนี่มาได้แล้วครับผม เฮ้ย ไหวไหมนี่ไหวไหมนี่เอาไหวครับผม <laughs> ตัวใหม่นะผมเป็นตัวใหม่ มาตั้งเพิ่มอีกตัวครับผม Toxic Upgrade Titan Cameraman โอเคหลังจากนั้นพี่ก็อัพตัวฟาร์มเงินต่อเลยนะครับผมประมาณนี้ damage ของ Toxic Titan ก็อยู่ที่650นะครับผมระยะ20 cooldown 0.25 นะครับผมแล้วก็ slow อยู่ที่ 25% ระยะการระเบิดอยู่ที่8นะครับผมก็ค่อนข้างโหดใช้ได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นพี่ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมปล่อยมันมาเรื่อยๆนะถ้า skip ได้แล้วก็สามารถ skip ได้เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เราไหวนั่นเองนะเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเราไหวก็ไปอัพตัวฟาร์มตังด้วยนะครับผมแต่ถ้าไม่ไหวแล้วก็มาตั้งตัวเพิ่มนั่นเองนะครับผมตอนนี้พี่มีตังอยู่ 2,000 พี่ขออนุญาตตั้ง Toxic Upgrade Titan เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับผม มันจะได้ยิงสบายๆหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตขายตัว Bunny Last Bunny ก่อนนะ เพื่อที่จะตั้งตัวใหม่เพิ่มเข้าไปนะครับผมพี่จะใส่แค่ตัว Toxic Upgrade Titan ทั้งหมดนั่นเองนะ ตั้งครับผมโอ้โหตั้งยากจังวะ โอเคตั้งได้มา4ตัวนะครับผมตอนนี้มีสถานะหลับเพิ่มเข้ามานะต้องระวังให้ดีๆ พี่รู้สึกว่าตอนนี้มันไหวนะพี่ก็เลยอัพตัวฟาร์มตังเพิ่มขึ้นมานะครับผม โอเคมีตังเท่าไหร่ก็อัพให้หมดนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้จะไหวนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะน้องๆดูดิ ตัวนี้มันเลือดเยอะแล้วก็มันมีสถานะหลับด้วยนะไอตัวมอสของเรานี่ นะเห็นไหมหลับแล้ว โดนหลับนะครับผมทางที่ดีก็คือต้องตั้งห่างๆไอตัวสายพานนิดนึงนะเพราะว่ามันจะได้หลบสถานะหลับ พี่ขออนุญาตตั้งเพิ่มอีก1ตัวนะครับผม ตอนนี้เรามี Toxic Upgrade Titan อยู่5ตัวนะครับผมตัวละ1เลเวลนั่นเอง ยังไม่เพิ่มเลเวลนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าจะค่อนข้างไหวอยู่หรือเปล่า ไหวอยู่หรือเปล่า เฮ้ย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 ไม่ไหว หลุดมาตัวหนึ่งครับผมจังหวะนี้พี่ขอตั้งเพิ่มดักหน้าหนึ่งตัว เฮ้ย เอาว่ะไหวไหมนี่เฮ้ยไม่ไหวเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็นโอ้โหหลุดมา หลุดมาอีกแล้วโอ้โหใจเย็น จังหวะนี้ตั้งเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม ไหวเปล่าไหวเปล่าเบเบ้ ไหวไหมลุมยิงครับผมเรียบร้อยโอ้โหพี่ว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วว่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผมเป็นเวล2นะครับผม2ตัวนะ ตอนนี้รู้สึกว่า เรามีไททันอยู่ประมาณ9ตัวแล้วนะครับผมโอ้โห โอเค มาดูกันว่า wave นี้จะผ่านได้ป่ะ เดี๋ยวพี่ขอตั้งเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะผมอัปเกรดไปด้วย นะครับผมตอนนี้มี10ตัวละ ก็ เลเวล2ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม damage 1,000 ระยะก็30 cooldown 0.2 slow 25เหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันจะเพิ่มระยะการระเบิดมานะครับผม อัปเกรดไปเรื่อยๆครับผมมีตังก็อัปเกรดไปได้เลยนะ เราตั้งเพิ่มอีก1ตัวนะครับผมจังหวะนี้พี่ตั้งมา2ตัวละตัวนี้วางตรงไหนดี วางตรงไหนดีเอ่ย วางไม่ได้วางไม่ได้วางไม่ได้วะงั้นวางขอบๆแล้วกัน ขอบๆโอเคตรงนี้ได้ครับผม อัปเกรดไป1ขั้นนะครับผม ก็ฟาร์มยาวๆครับผมจังหวะนี้รอไปเรื่อยๆนะพี่รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันจะไม่เข้าพวกว่ะพี่ขออนุญาตขายแล้วก็ไปตั้งไว้แถวเดียวกันกับเพื่อนนะครับผม เพราะว่ามอนมันไม่ทะลุมานั่นเองนะครับผม มันเสียสล็อตนั่นเอง ตั้งตรงนี้เลยนะผมอัปเกรดให้ด้วย1อัน2อัน ตั้งไกลๆหน่อยนะเพราะว่ามันจะได้ไม่โดน stun หรือว่าโดนหลับนั่นเองนะครับผม มันจะมีหลุดออกมานะจังหวะนี้ไม่เป็นไรครับผมอัปเกรดเข้าไปเป็นเลเวล3นะครับ damage 1,800ระยะ35ระยะ35 cooldown 0.2 แล้วก็ slow 25เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่ม damage เข้ามาแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะครับ ตั้งไปเรื่อยๆครับผม 9,000 แล้วโอเคอัปเกรดสักหน่อยแล้วกันให้มันเต็มๆนะครับผมตัวฟาร์มตัง โอเคลงเพิ่มนะครับผมตอนนี้ อัปเกรดนี่ อัปเกรดให้ตันนะครับผมตัวฟาร์มเงินพี่ทำช้าสักหน่อยนะ เพราะว่าพี่ไปมัวใส่พวก Toxic Upgrade Titan นั่นเองนะครับผม มาตอนนี้รู้สึกว่าจะไหวแล้วนะ เราแค่เซตเรียบร้อยครับผมหลังจากนี้ก็แค่อัปเกรดตัว Toxic Upgrade Titan ของเราให้เลเวลสูงขึ้นนะครับตอนนี้ก็คือสูงสุดก็คือเลเวล4นะของพี่ ตั้งเพิ่มเข้าไปครับผมตอนนี้เหลือสล็อตว่างอยู่ 2 ตัวนะครับผมตอนนี้เรามีไททันอยู่ 10 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่วางเพิ่มไปเลยนะครับผมจังหวะนี้วางออกมาไกลๆสักหน่อยนะถ้าเราอัปเกรดเข้าไปมันก็จะยิงกว้างขึ้นอยู่แล้วครับผมป้องกันการโดน stun นั่นเองนะ ถ้าไปอยู่ใกล้เกินไปเดี๋ยวมันจะโดน stun นะบางคนเขาจะเอาตัวไอ้ตัวฟาร์มตังมาวางดักไว้ให้เว้ย แต่ว่าของพี่ไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าพี่เอาตัวยิง ตั้งไว้เลยนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ช่วยยิงนะ เพิ่ม damage นิดนึงถึงมันจะโดน stun มันก็เพิ่ม damage ให้นิดนึงนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวที่พี่อัปเกรดมาก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้สูงสุดก็คือเวล5นะ เลเวล5 damage จะอยู่ที่ 4,000 ระยะ 45 นะครับ cooldown 0.2 แล้วก็ slow 25% นะครับผมระยะการระเบิดก็คือ 12 นั่นเองเอาโดน stun ไปไม่เป็นไรครับผมยังมีอีกตัวช่วยยิงนะครับผม เหมือนจะไหวนะเนี่ยก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมก็ปล่อย skip เลยนะครับผม auto skip ไปเลยตอนนี้ก็คือเวล6เรียบร้อยนะครับผมเลเวล6จะอยู่ที่ 9,000 นะ damage ระยะอยู่ที่ 65 นะครับผม cooldown ก็ 0.2 slow 25 เท่าเดิมนะครับผมแต่เพิ่มระยะการระเบิดเข้ามานะ ก็จะประมาณนี้ เหมือนจะสู้ได้นะครับผมก็ถ้าสู้ได้เราก็อัปเกรดตัว Toxic Titan ของเราไปเรื่อยๆนะครับผม skip ไปได้เลยครับผมตอนนี้ wave 50 ไปแล้ว wave 50 ก็ยังไหวอยู่นะเหมือนจะกระตุกนิดนึงนะโอ้โหเอฟเฟกต์เยอะจัด <sighs> คอมใครไหวก็ไปต่อนะผมคอมใครไม่ไหวก็ ลดเอฟเฟกต์นิดนึงนะครับผม ลดอาการ lag นั่นเอง น้องๆใครที่เล่นในโทรศัพท์เอาหลับ เนี่ยเห็นไหมปัญหาก็คือมันจะโดนหลับนะครับผมถ้ามันอยู่ใกล้นะแต่ว่าตัวนี้พี่ยังไม่อัปเกรดนะตัวที่มันอยู่ใกล้นะ พี่จะอัปเดตตัวที่มันอยู่ขอบๆนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้โดน damage แล้วมันให้ damage ได้เยอะกว่านั่นเองมา ถึง wave ที่ 60 แล้วครับผมตัดสินกับบอสนะครับผม Rabbit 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 Titan Rabbit Rabbit Toilet นั่นเองนะครับผมโอ้โหชื่อมันอ่านยากมาก โอเคครับผมมา 85% แล้ว อ้าวเหลือ 70% อ้าวจังหวะนี้ ไหวครับผมยังไงก็ไหวนะผมเจอเหล่า Toxic Titan ของเรายิง ทั้งยิงทั้งเลเซอร์อ่ะคิดดูเอาระเบิดด้วยนะครับผมอัปเกรดไป อัปเกรดให้หมดครับผมอย่าไปหยองนะจังหวะนี้เหลือ 50% สุดท้ายครับผม โค้งจังหวะนี้ก็น่าจะแตกนะพี่ว่า โอ้โหโอ้โหค้างเลยอ่ะโอ้โห ไม่ไหวนะจังหวะนี้คอมพี่ไม่ไหวนะครับผมอัดไปด้วยเอ้ามา เรียบร้อยไหม 0โอเคครับผมก็ใช้เวลาไป 22 นาที 45 วินาทีนะครับโดยที่เราได้ไข่ประมาณ250นะครับโดยได้เหรียญ800นั่นเองนะครับผมน้องๆใช้ตัวไหนในการผ่านกิจกรรมนี้แล้วก็ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็คอมเมนต์บอกพี่ไลท์เข้ามาหน่อยนะครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลท์ด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า